บ้านของสนยุกต์เปิดบ้านสนยุกต์ทำอึ้งหนักหลังจากเห็นในบ้านค่ะบ้านสนยุกต์นั้นก่อนจะอำลาเป็นต่อไปถ้าให้นึกถึงละครซิทคอมปัจจุบันมาหนึ่งเรื่องเนี่ยหลายคนต้องนึกถึงเป็นต่อมาเป็นตัวแรกเลยใช่ไหมล่ะคะซึ่งละครนี้เริ่มออกอากาศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต้นละค่ะจบจนปัจจุบันก็อายุเข้าถึง สิบเจ็ด ปีแล้วถือได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวในวงการมาเยอะค่ะล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โลกโซเชียลนั้นต่างถกเถียงกันอย่างมากกับเรื่องเป็นต่อ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนื่องจากว่าตัวละครที่ชื่อว่าขั้นเทพที่เป็นตัวละครดูผูกพันมานานหลายปีได้จบชีวิตลงแล้วล่ะค่ะโดยตัวละครนี้แสดงโดยยุคทรงไพศาลหรือว่าหนุ่มสนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยเป็นแฟนของพอใจที่แสดงโดยพิมมาดาบริรักษ์สุภกรแฟนละครต่างรุ่นให้ขั้นเทพเป็นตัวจริงในเรื่องสักทีค่ะแต่สุดท้ายนี้พอจากกันก็ต้องตั้งคำถามว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่เป็นเรื่องของการหมดสัญญาหรือเปล่าหรือว่าตัวนักแสดงเองเดินทางไปทำงานประเทศจีนทำให้คิวแสดงไม่ลงตัวและทำไมต้องเขียนบทให้จากกันไปเลยเพราะว่าถ้าเขียนแบบนี้ในอนาคตก็จะกลับมาไม่ได้อีกแล้วหลังจากนี้ทิศทางของละครเป็นต่อ สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นยังไงต่อไปเมื่อไม่มีตัวละครขั้นเทพก็ถือได้ว่าเป็นความท้าทายน่าติดตามเช่นเดียวกันละค่ะส่วนแฟนละครหลายคนก็รู้สึกเสียใจกับการที่บทนี้มันพีคสุดๆเลยคือการให้ตัวละครไม่อยู่แล้วตอนที่กำลังจะแต่งงานด้วยนั่นเองล่ะค่ะแม่เรียกได้ว่าเป็นการบีบหัวใจกับแฟนคลับจริงๆในนักสนยุคเองโพสต์ขอบคุณในอินสตาแกรมว่าขอบคุณละครชั้นครูที่ทำให้ผมก้าวข้ามคำว่าพระเอก robot และรู้จักการแสดงจริงๆว่าเป็นยังไงตอนแรกที่ผ่านมาแสดงนั้นคือรู้สึกเครียดมากครับเพราะนักแสดงแต่ละคนมีประสบการณ์มากฝีมือกันมากๆเลยทีมงานก็ช่วยทำให้ตัวละครขั้นเทพเนี่ยกลายเป็นที่รักของคนดูได้ขอบคุณที่ทุกคนดูแลอย่างดีตั้งแต่ต้นจนจบอย่างไรก็ตามเราเชื่อว่าแฟนๆซิทคอมเนี่ยยังคงรักและคิดถึงตัวละครขั้นเทพและจะยังคงอยู่ในใจคนดูตลอดไปนะครับแม้เรียกได้ว่าก็เป็นความเสียใจไม่น้อยสำหรับแฟนคลับที่เชียร์คู่นี้อยู่ละค่ะงานนี้จะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรคงต้องรอติดตามชมกันค่ะ